ปิดตำนาน มหายันรวยของอาจารย์ด็อกเตอร์ไพโรจน์รื่นวิชา
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ น้องจอยนะคะ วันนี้น้องจอยอยู่กับท่านอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะคะ และตรงด้านหน้าที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นของมงคลของท่านอาจารย์อีกหนึ่งชิ้นนะคะ เรียกว่าแบงค์ขวัญถุงเงินทองนาคค่ะ ก็อยากจะมาถามในเรื่องของความเป็นมาแล้วก็ ความเฮงของแบงค์ขวัญถุงนะคะ เพราะว่าหลายท่านที่บูชาไปเฮงมากแล้วก็ปังกันมากเลย ก็อยากจะมาถามว่าทำไมบูชาไปแล้วถึงเฮงปังค่ะ
ก็ต้องบอกงี้ว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ต้องใช้วิจารณญาณ
ค่ะ
อันนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ประเทศไทยมีแบงค์ครั้งแรกในประเทศไทย
ค่ะ
คนที่จะมีแบงค์ได้เนี่ย คือเหล่ามหาเศรษฐีในยุคนั้น
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาแบงค์ที่ได้มาใหม่ๆเนี่ยสวยๆเนี่ยเอาไปให้พระเกจิที่เขานับถือ
ค่ะ
ได้จานยันอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าตังค์ไว้
ค่ะ
ทีนี้คนจนบ้านนอกเราเนี่ยสมัยก่อนก็มีแค่ตังเหรียญ พอเห็นเศรษฐีเนี่ยใช้แบงค์ร้อยสีแดงแล้วให้พระอาจารย์จานยันลงไปแล้วเก็บใส่กระเป๋าแล้วรวยเนี่ยก็รู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเอาแบงค์มาใส่กระเป๋าจะรวยนะเขาก็เลย
ค่ะ
อยากหาแบงค์มาใส่กระเป๋าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นถือว่ากลยุทธ์หรือเทคนิคในการสร้างความเชื่อให้กับพ่อค้าแม่ขาย
ค่ะ
คนที่ทำงานอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ก็เช่า แบงค์ขวัญถุงอันนี้ไปนะเอาใส่กระเป๋าไว้ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลเป็นกำลังใจเป็นความเชื่อของเขาเชื่อกันว่าพกแล้วจะมีชีวิตดีขึ้นเหมือนมีเงินมีทองเหมือนกับเหล่าเศรษฐีสมัยก่อนนะครับอันนี้ก็อาจารย์ก็ได้ทำไว้3สีด้วยกันก็มีสีทองนะสีนาค
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็สีเงิน3สีด้วยกันนะอันนี้ก็ผ่านพิธี ต่างๆมาหลายครั้งเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ และอาจารย์ก็ยังได้จานมหายันลงไปนะฮะในนี้นะเห็นไหมครับก็จะมีณตัวหนึ่งเรียกว่าณเกี่ยวเงินเกี่ยวทองและยังมีประกอบไปด้วยพระคาถาที่ เราเชื่อกันว่าให้โชคให้ลาภก็คือพระคาถาหัวใจยันพระศิวลีนะฮะก็คือณชาลีตินั้นใครได้ไปอาจารย์ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านนะฮะ รวยๆเฮงๆค้าขายดีนะครับสนใจก็ ติดต่อน้องจอยนะก็ถือเป็นเพจที่ดูแลการจับจองผืนมหายันรวยและก็วัตถุมงคลต่างๆของอาจารย์นะครับถือว่าเป็นเพจจริงๆนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
29 ธันวาคมปลายปีนี้นะครับอาจารย์หยุดรับจองมหายันรวยแน่นอนครับ